ต้มขาหมู ต้มขาหมูค่ะ ต้มขาหมู อันดับแรก เกลในกระทะก่อน
Mm.
And then transfer to this soup. Transfer to the pot.
I have some of your soup yesterday, huh?
Yeah. I think all together right there. I don't know where. อันนี้เป็นเครื่องต้มยำ
No, I don't see it. Here it is. Put it away. We have lots of groceries. We are cooking the pig leg also.
Yeah. Take this to this.
There she is. Hi, Candy. I haven't seen you. Where have you been?
Leave it like this for 5 or 6 hours. Okay. Keep in that pot for 6 hours. It will be very, very tender. เพิ่มสีของหมูเพิ่งใช้ตัวนี้นะ ตัวนี้ 3 ช้อนโต๊ะ 3 tablespoon สีมันก็จะออกเป็นอย่างนี้ คือสีหมูมันก็จะสวยหลังจากสุกแล้ว อันนี้ใส่เครื่องพะโล้ลงไป ทิ้งไว้ ต้มใส่เห็ดหอมนะ เห็ดหอมแช่น้ำอยู่ So I want to put some mushroom. You have this one dry mushroom. You have to soak it in the water, warm water, until it's soft. Then you can add it to your soup, okay?
Molasses.
So I add some parsley. And this one, after it's soft, you just add it like that. I like to put the whole mushroom in there. That's it. Keep it like that for 5 or 6 hours until water is come down to half. แล้วเดี๋ยวมาดูหน้าตากันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงหลังจากต้มไป 5-6 ชั่วโมง ไปบ้านนี่ค่ะพี่น้อง หลังจากต้มไปแล้วนะคะ 5-6 ชั่วโมง จะได้ขาหมูแบบนี้แหละค่ะ ขาหมูเปื่อยๆ เห็นบ่ ขาหมูเปื่อยๆ เลยนะคะ ร่อนเลย ร่อนเลยนะคะ เราจะตักมาใส่จานให้เบิ่งเนาะ เบิ่งซะก่อนพุ้นนะ นี่แหละค่ะ หลังจาก 5-6 ชั่วโมงผ่านไปนะคะ ก็จะได้ขาหมูที่แบบน่ารับประทานแบบเปื่อยไปเลยนะคะพี่น้อง แบบเพิ่น โอ้ย น่ากินบ่ Oh my God, with some soup.
ราดน้ำเข้าไป โอ้ พุ่นน่ะ ใส่เห็ดหอมพร้อม ยั่วๆ ค่ะ ยั่วๆ ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะมาซิมให้ดู สุดยอดเลยพี่น้อง แซ่บคัก สุดยอดเลย โอ้ ป๊าด บ่คิดว่าเจ้าของจะเฮ็ดเป็น แซ่บคัก ต้มขาหมู มื้อแลงสิกินข้าวต้มขาหมูกับพ่อใหญ่เฒ่า แล้วจะถ่ายรูปไว้ให้เบิ่งนะคะ Hope you guys enjoy my video. Thanks for watching. Have a nice night. Bye bye.